لك رب يحبك لن ينسى. أما زلنا نخشى، أما زلنا نخشى، أما زلنا نرى نعم الله علينا، أما زلنا نخشى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا قد قال الله تعالى في القرآن الكريم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย ผมขอเตือนตัวผมและก็พี่น้องให้มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆให้รำลึกนึกถึงบุญคุณเนี่ยมัดความโปรดปรานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเพราะการรำลึกนึกถึงอัลเลาะห์การยำเกรงอัลเลาะห์นั้น จะเป็นกรอบเป็นเกราะป้องกันให้เรารอดพ้นจากความทุกข์ทั้งในโลกนี้และในโลกอาคิเราะห์หน้านู้น พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันคืนที่เราได้ผ่านเวียนไป ชีวิตที่เราได้ใช้ไป เราใช้มันไปเพื่ออะไรพี่น้อง หลายๆคน ก็บอกว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะต้องแสวงหาริสกีปัจจัยยังชีพ หลายๆคนก็บอกว่า เราเกิดมาเพื่อที่จะ กินอยู่ในโลกนี้ให้หมดไปวันๆหนึ่ง แต่ชีวิตของมุสลิมไม่ใช่อย่างเช่นนั้นพี่น้อง ชีวิตของมุสลิมนั้นเกิดมาเพื่อใช้ดุนยา ให้ได้ประสบความสำเร็จ และได้นำไปสู่ความผาสุกในอาคิเราะห์หน้าโน้น พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้ความวุ่นวายความเสื่อมเสียเสื่อมโทรมของสังคมเกิดขึ้นเพราะว่ามนุษย์นั้นไม่รำลึกนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มนุษย์ลืมความเป็นมนุษย์ของตัวเอง มนุษย์ลืมว่าอำนาจ ที่แท้จริงนั้นมันอยู่ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ที่เราได้ประกอบสัมมาอาชีพนั่นนะ มันเป็นสิ่งที่ดี มุสลิมนั้นจะต้องอยู่ในดุนยาอย่างมีเกียรติ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามุสลิมนั้นจะต้องทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ในดุนยา จะต้องมีอาชีพที่มั่นคง จะต้องมีความก้าวหน้าไม่ว่าจะทางเทคโนโลยีไม่ว่าจะทางทุกทาง เพื่อให้มุสลิมนั้นอยู่ในดุนยาอย่างไม่ไร้เกียรติ แต่มุสลิมนั้นจะต้องนำเอาความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยนะ ให้ ได้รับผลประโยชน์กับตัวเองกับตัวเขาเองและครอบครัวของเขาด้วยเมื่อเขาได้จากโลกนี้ไป พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ หลายๆครั้งหลายๆคราที่เราได้กระทำงาน ตากตำทำงานหนัก เพื่ออะไร เพื่อว่า บางทีก็บางคนก็บอกว่าเพื่อเงินเดือนในตอนเย็น บางคนบอกทำงานทั้งเดือนเพื่อเงินเดือนในปลายเดือน แต่พี่น้องครับดุนยาเนี่ย แค่เศษเสี้ยวของดุนยาเนี่ย มันไม่เท่าอะไรกับอาคิเราะห์เลยพี่น้อง ชีวิตของดุนยาของเราทั้งหมดเนี่ย มันไม่เท่าเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของชีวิตในอาคิเราะห์เลยพี่น้อง ดังนั้นเราทำงานเพื่อดุนยา แต่ว่าเราต้องอยู่ในดุนยาเพื่อไปสู่อาคิเราะห์ พี่น้องครับ วันนี้เราได้หลงลืมหลายๆอย่าง วันนี้ผมอยากจะเตือนในเรื่องของความตาย ถ้าเราได้รำลึกนึกถึงความตายเมื่อไหร่เนี่ย เราจะรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์เป็นอย่างมากเราจะเกรงกลัวอัลลอฮ์เป็นอย่างมาก เพราะว่าที่เราได้หลงลืมที่เราได้ทำความชั่วทำความผิดเพราะว่าเรายังคิดว่าเรายังมีโอกาสเรายังคิดว่าเรายังมีโอกาสกับเนื้อกับตัวเรายังคิดว่าชีวิตเรามันอีกยาวไกล พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวไว้ในซูเราะตุลอัตตะกาซุรว่า อัลฮากุมุตตะกาซุร พวกเจ้าทั้งหลาย ได้เพลิดเพลินไปอยู่กับการอะไร การสะสมทรัพย์สมบัติสะสมระดมพลระดมสร้างบารมีสร้างลูกหลานจนกระทั่งทำให้เพลินไป รักดุนยาไปไม่อยากจะตายจากดุนยาไป อยากจะอยู่ดุนยานานๆ วางทุกอย่างเพื่อบั้นปลายของตัวเองในตอนแก่ชรา วางทุกอย่างเพื่ออนาคตของตัวเองในดุนยาแต่ไม่เคยวางทุกอย่างเพื่ออนาคตของตัวเองในหลุมฝังศพ อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวเป็นการขู่ต่อไปว่า กัลลาซอฟะตะอาลามูนซุมมะกัลลาซอฟะตะอาลามูน เปล่าเลยพวกเจ้าจะได้รู้ และก็เปล่าเลยพวกเจ้าจะได้รู้ อิบนุอับบาสได้อธิบายสองอายะนี้ว่า เปล่าเลยอันแรกเนี่ยทำไมอัลเลาะห์ถึงพูดมา ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านอย่างที่พวกเราได้ใช้ชีวิตกันอยู่เนี่ยก็คือ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวพวกเองเนี่ยก็จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงในกุโบเนี่ยมันเป็นยังไง ตัวแรกก็คือเดี๋ยวก็จะได้รู้ว่าการลงโทษในหลุมฝังศพมันเป็นอย่างไร ซุมมะกัลลาซอฟะตะอาลามูน แล้วก็เปล่าเลยพวกเจ้าจะได้รู้ ไอการเพลิดเพลินไปกับทรัพย์สมบัติโดยไม่แยแสศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยไม่สนใจปากท้องพี่น้องมุสลิมไม่เคยบริจาคไม่เคยเรียกร้องเชิญชวนให้เขาเป็นคนดี ก็เดี๋ยวก็จะได้รู้ว่าในอาคิเราะห์หน้านู้นน่ะในนรกญะฮันนัมน่ะมันเป็นยังไง กัลลาซอฟะตะอาลามูนซุมมะกัลลาซอฟะตะอาลามูน กัลลาเลาตะอาลามูนะอิลมัลยะกีน หาไม่ใช่เช่นนั้นหากว่าพวกท่านได้รู้ในความรู้ที่แท้จริงแล้วเนี่ย อันนี้ก็หมายความว่า มีหะดีษหนึ่งที่นบีบอกว่าถ้าหากว่าพวกท่านเนี่ยรู้ในสิ่งที่ฉันรู้แล้วเนี่ย พวกท่านจะร้องไห้เยอะๆหัวเราะน้อยๆก็คือนบีเนี่ย ได้เห็นทั้งนรกได้เห็นทั้งสวรรค์ วันนี้เนี่ยนรกกับสวรรค์มันอยู่ไกลตัวเราไป วันนี้เนี่ยแค่แล้วว่าเรามีความสุขในดุนยาเนี่ยเรารู้สึกว่าลืมนรกของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วดังนั้นวันนี้เราจะต้องกลับมาสำรวจตัวเองใหม่ ละตะรวุนนันจะฮีมและแน่นอนพวกท่านก็จะได้เห็นไฟที่ลุกโชติช่วง ซุมมาละตะรวุนนะฮาไอนันยากีนแล้วแน่นอนพวกท่านก็จะได้เห็นมันด้วยกับตา ที่แน่นอนด้วยกับตาตัวเองด้วยกับตาเปล่าตัวเองเลยซุมมาละตุสอะลุนนะเยามะอิซิลอานินนะอีม แล้วต่อมาพวกท่านเนี่ยก็จะถูกสอบสวนในวันนั้นน่ะในวันแห่งการสอบสวนเนี่ย ถึงความโปรดปรานที่เคยได้รับในดุนยา พี่น้องครับความโปรดปรานของเราเนี่ย ไม่ต้องไปไหนไกล แค่เนี่ยมาตุนอิสลามการที่เราได้เกิดมาเป็นมุสลิมเนี่ย มันเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ การที่เราได้มีก้นไว้นั่งอยู่เนี่ยนั่นก็คือความโปรดปรานที่มหาศาลแล้วพี่น้อง การที่เราได้มีลมหายใจเนี่ยนั่นมันก็คือความโปรดปรานที่มากมาย ปอดเราขยับหัวใจเราทำงานเนี่ย เรายังไม่ขอบคุณเลย เราจะรู้บุญคุณก็ต่อเมื่อปอดเรามันเหลือข้างเดียวหรือเปล่า เราจะรู้บุญคุณก็ต่อเมื่อเราได้มีหน้ากากครอบออกซิเจนต้องไปซื้อออกซิเจนเขามา สวมหรือเปล่าพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ลองกลับมาดูใหม่ซิว่า วันนี้เนี่ยเราทำอะไรลงไปวันนี้เราเป็นคนดีอย่างที่อัลเลาะห์ว่าหรือเปล่าอย่างที่นบีได้ทำไว้หรือเปล่า มีอุลามะท่านหนึ่งกล่าวไว้อย่างสวยสดงดงามน่าจะเอามาเป็นการเตือนตัวพวกเรา เขาบอกว่า กุลลุมัคลูกยะมูตวะลายับกอ ทุกสิ่งที่ถูกสรรสร้างขึ้นมามนุษย์ทุกคนสัตว์ทุกตัวทุกตน จะต้องตายวะลายับกอจะไม่เหลืออะไรไว้ ชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองพรรคพวกทุกอย่าง ไม่เหลืออะไรไว้ทั้งสิ้น อิลลาซุลอิซซะติวัลญะบรูต เว้นแต่ผู้ทรงอำนาจผู้ทรงเด็ดขาดเท่านั้นก็คืออัลลอฮ์ วัลไลลุมะฮ์มาตอละ กลางคืนเนี่ยราตรีเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะยาวนานเพียงใด ฟะลาบุดดะมินตุรูอิลฟัจร แต่ยังไงยังไงเนี่ยมันก็จะต้องมีรุ่งอรุณที่เกิดขึ้น มันจะต้องมีรุ่งเช้า วัลอุมลุมะฮ์มาตอละ ชีวิตถึงแม้ว่ามันจะยาวนาน ชีวิตถึงแม้ว่ามันจะยาวนานยาวไกลเนี่ย ฟะลาบุดดะมินนุซูลิลกับร แต่ยังไงมันก็จำเป็นจะต้องไปถูกหย่อนลงในหลุมฝังศพ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้เนี่ย เราได้รู้อะไรเกี่ยวกับหลุมฝังศพหรือเปล่าเราเคยได้รับรู้รับทราบข้อมูลเวลาที่มาลาอิกัตมากระชากวิญญาณเนี่ย เราได้เคยเรียนรู้หรือเปล่าหรือว่าเราได้รู้ใน ตัวบทที่เป็นตัวบทที่ไม่ถูกต้อง ได้รู้ในเรื่องเล่าที่มันไม่ซอฮีฮ์ วันนี้เนี่ยอยากจะ เล่าให้พี่น้องฟังคร่าวๆว่า คนนี่เวลาจะตายจะมีอะไรเกิดขึ้น คือเวลามนุษย์คนหนึ่งเนี่ยใกล้จะตาย ก็จะมีบรรดามาลาอิกัตหลายองค์ลงมาห้อมล้อมเขา ถ้าเป็นคนดี มาลาอิกัตทั้งหลายเนี่ยก็จะลงมาด้วยกับอาภรณ์ที่สวยสดงดงาม ใบหน้าที่ยิ้มแย้ม มีความเป็นมิตรมีความปิติยินดีอยากจะมาเชื้อเชิญให้เราไปสู่ความพึงพอพระทัยของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลังจากที่มาลาอิกัตมาห้อมล้อมแล้วเนี่ย ก็มาลิกิลมุตก็จะมาเวลาถึงอายันของเรา มาลิกิลมุตก็จะมาเชิญวิญญาณที่ดีจากร่างที่ดีเนี่ยออกมาเถอะออกมาสู่ความพึงพอพระทัยของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วิญญาณนั้นเนี่ยก็จะออกอย่างง่ายดาย เหมือนกับเทน้ำ จากภาชนะสู่ภาชนะ จากเหยือก จากการลินน้ำเนี่ยเช่นนั้นเลยพี่น้อง ก็จะออกอย่างง่ายดาย เพราะว่าคนดีเนี่ยเขาก็รีบอยากจะไปรับรางวัลของเขาออกอย่างสบายไม่ได้มีความเจ็บป่วยอะไร และวิญญาณของเขาเนี่ยเป็นวิญญาณที่มีความ หอมมีกลิ่นที่หอมที่สุดที่ไม่เคยมีใครได้กลิ่น มาลิกินมูตเนี่ยก็มาด้วยกับใบหน้าที่มีความเป็นมิตรมีความเป็นสหาย มาเชื้อเชิญไม่ได้มาดุร้ายอะไร แต่พี่น้องครับถ้าคนที่ไม่ใช่เป็นคนที่ดีแหละพี่น้อง มาลาอิกัตทั้งหลายก็จะลง มาห้อมล้อมเขา ด้วยกับสีหน้าสีตาที่ไม่ได้เป็นมิตรอะไร เหมือนกับคนที่จะไปลากนักโทษไปชำระโทษ มาด้วยกับสีหน้าตาบึ้งตึงไม่ได้อยากจะมาเท่าไหร่แต่เป็นหน้าที่ต้องมา มาลากินมูตก็มาเหมือนกันมาด้วยกับหน้าตาที่ขมึงตึง มาด้วยกับการที่จะมาดึงวิญญาณนั้นออก การจะเอาวิญญาณของคนที่ชั่วช้าเนี่ยคนที่เป็นกาเฟรคนที่เป็น มุชริกคนที่เป็นมุนาฟิกเนี่ยออกเนี่ยไม่ได้ออกอย่างสบายเพราะคนเหล่านี้ไม่อยากจะจากดุนยาไปแน่นอนนบีบอกว่าการดึงของเขาเนี่ยเหมือนกับการเอาเหล็กที่มีขอเกี่ยวเนี่ย เสียบเข้าไปแล้วก็ชากออกมา พี่น้องเคยเห็นธนูไหม ก็เป็นเช่นนั้นแหละดึงเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา ก็จะออกมาแบบทุลักทุเลแบบเจ็บปวดที่สุด ในบรรดาความเจ็บปวดที่ดุนยาเราเนี่ยไม่เคยได้รับความเจ็บปวด คนที่ดีๆเนี่ยก็จะถูกนำพาขึ้นไปเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผ่านชั้นฟ้าทั้งหลายขึ้นไปสู่ประตูชั้นฟ้าเนี่ยก็ขอให้มาลาอิกัตเปิด มาลาอิกัตก็เปิดให้ใครขึ้นไปเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในระหว่างที่ผ่านบรรดามาลาอิกัตเนี่ยมาลาอิกัตนี่เป็นผู้ที่ชอบสิ่งที่หอมๆวิญญาณนี่หอม ได้ใส่อาภรณ์ได้ใส่กระฝันที่หอมเนี่ย ก็ขึ้นไป ผ่านชั้นไหนชั้นไหนมาลาอิกัตก็ต่างชื่นชมใครกันเนี่ย ทำไม มีร่างกายที่หอมเหลือเกินทำไมมีวิญญาณที่หอมแล้วก็ทำไมเป็นความหอมเสียนี่กระไร มาลาอิกัตที่พาขึ้นไปก็จะ กล่าวขนานนามเขาด้วยกับ ฉายานามที่มีเกียรติที่สุดที่เขาชอบที่สุดในดุนยา คนนี้เนี่ยเขาชื่อนี้เขาเป็นลูกของคนนี้เราจะพาเขาขึ้นไปเข้าเฝ้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเมื่อขึ้นไป แล้วเนี่ยอัลเลาะห์ก็จะสั่งให้บรรดามาลาอิกัตนำ ชื่อเขาเนี่ยไปจารึกไว้ในเอลลียีนในสถานที่ที่สูงส่ง ส่วนคนไม่ดีล่ะ ก็มาลาอิกัตก็พาขึ้นไปเหมือนกัน แต่ไปที่ประตูชั้นฟ้าแล้วเนี่ย มาลาอิกัตไม่เปิดให้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ดีใครเขาจะเปิดให้ไม่มีใครต้อนรับ แล้ว อาภรณ์ที่เขาใส่ไปเนี่ย วิญญาณที่เขาทำเนี่ย การงานของเขาที่เขาทำไม่ดีมาก่อนเนี่ยวิญญาณของเขามันจะเหม็นที่สุดที่ไม่เคยมีใครเคยได้กลิ่น มาลาอิกะฮ์ก็จะถามไปว่าไอ้วิญญาณคนเนี่ย ทำไมมันเหม็นเนี่ยมันเป็นใคร มาลาอิกะฮ์ก็จะกล่าวขนานนามชื่อเขาในชื่อที่เขาไม่เคยพอใจในชื่อที่เขา มีความโกรธเวลาถูกเรียกในดุนยาไอ้คนนี้เนี่ยมันเป็นฉายานามอย่างนี้มันเป็นลูกคนนี้ แล้วก็วิญญาณนั้นก็จะถูกขว้างลง มาหาร่างกายอีกทีหนึ่งพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เอาว่าแค่การถอดวิญญาณเนี่ยคนดีกับคนไม่ดีเนี่ยถูกต้อนรับต่างกัน เช่นคนจนกับคนรวยในดุนยาเนี่ยถ้าไปไหนเนี่ย มันก็ถูกต้อนรับต่างกันดังนั้นวันนี้ถ้าเราเป็นคนจนเนี่ยเราจงทำการงานที่มันดีเพื่อที่จะวิญญาณของเราเนี่ยจะได้เป็นวิญญาณที่มีกลิ่นหอมวิญญาณของเราจะได้เป็นวิญญาณที่ดีที่ถูกต้อนรับอย่างดีถ้าเป็นคนรวย เราอย่าได้หลงตนเองไป ถ้าเราทะนงตนเมื่อไหร่ ในวันอาคิเราะห์ไม่ต้องวันอาคิเราะห์หรอกแค่เราตายจากไปเนี่ย เราก็จะถูกลงโทษ เราก็จะถูกขับไล่สายส่งไม่อยากจะต้อนรับจากบรรดามาลาอิกะฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ แล้วเมื่อกลับมาในกุโบร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺทรงเตรียมไว้ให้ในอัลลัมบัรซักเนี่ยนบีได้กล่าวไว้ว่า อัลอับดุอิซาวุดิอะฟีกอบริฮิวะตุวัลลียะวะซะฮะบะอัศฮาบุฮูฮัตตาอินนะฮูละยัสมะอุกอรออะนิอาลิฮิม บ่าวคนหนึ่งเนี่ยเมื่อถูกวางอยู่ในกุโบของเขา บรรดาญาติสนิทมิตรสหายก็หันหลังกลับ จนกระทั่งเขาได้ยินเสียง เกือกเสียงรองเท้าที่ย่ำกลับบ้านเนี่ย อาตาฮูมาลากานี่ ฟะอักอาดาฮู มาลาอิกะฮ์สองท่านก็จะมาสอบสวนเขา มุงกัดนาเกตก็มาแล้วมาเอาเขานั่งมาจับเขานั่ง ฟะยากูลานิละฮูและเขาก็จะกล่าวกับบ่าวคนนั้นว่า มากุนตะตะกูลูฟีฮาซิฮิรอจุลิมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เจ้าจะว่ายังไงกับคนคนนี้เนี่ยที่ชื่อมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะยากูลูคนที่เป็นบ่าวที่ดีเนี่ยเขาก็จะกล่าวว่าอัชฮะดูอันนะฮูอับดุลลอฮิวะรอซูลุ ฉัน ขอปฏิญาณว่าแท้จริงท่านคนเนี่ย เขาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์และเป็นรอซูลของพระองค์ วันนี้ถ้าเราไม่ทำตามนบี เราจะไปยืนยันสิ่งต่างๆเหล่านี้กับมาลาอิกะฮ์ได้หรือเปล่า วันนี้ถ้าเราไม่มีอีหม่าน เราจะไปตอบด้วยกับภาษาอีหม่านได้หรือเปล่า วันนั้นน่ะเราไม่ต้องไปเรียนภาษาอาหรับเราก็ตอบได้ถ้าเรามีอีหม่านเราตอบด้วยกับภาษาอีหม่านภาษาการที่เราทำตามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะยะกูลูอุนซุร และก็ฟะยุกอลูอุนซุร และก็จะมีเสียงกล่าวกับเขาว่า นี่เจ้าจงดูอิลามักอาดิกามินันนาร์ ไปยังที่พำนักของเจ้าในนรก อับดาละกัลลอฮุบิฮิมักอาดันมินันจันนะห์ ตอนนี้เนี่ยอัลลอฮ์ได้เปลี่ยน ที่พำนักของเจ้าให้เป็นสวรรค์แล้ว คือ ฟะกอละนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะยะรอฮุมาญะมีอัน ท่านนบีก็ได้กล่าวต่อไปว่าเขาเนี่ยบ่าวคนเนี่ยจะได้เห็นสองที่ได้เห็นมาทั้งสองก็คือได้เห็นที่นั่งในนรกแล้วก็ในสวรรค์ นั่นหมายความว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยอัลลอฮ์เตรียมบ้านไว้ให้สองหลัง ในนรกและในสวรรค์ แต่ว่าถ้าคนทำดีอัลลอฮ์ก็จะเห็นนรกแต่ว่าจะให้เห็นสวรรค์ในการที่เขาจะต้องไปอยู่ แต่คนทำชั่วล่ะอัลลอฮ์ก็เห็นสองที่เหมือนกันแต่ว่าเขาจะต้องได้เห็นนรกเยอะกว่าแน่นอน ว่าอัมมัลกาฟิรุส่วนคนที่ปฏิเสธศรัทธาล่ะ อาวิลมุนาฟิกิฟายกูลูหรือคนที่หน้าไหว้หลังหลอก ฟายกูลูเขาก็จะตอบว่าเขาก็จะกล่าวว่า ลาอัดรีกุนตุอากูลูมายากูลุนนาส ฉันไม่รู้หรอกฉันก็พูดเหมือนกับที่คนอื่นเขาพูดนั่นแหละ เขาว่ายังไงอ่ะฉันก็ว่าแบบนั้นแหละ ฟายุกอลูและก็จะมีเสียงกล่าวกับเขาว่า ลาดะไรตะวะลาตะไลตะ ซุมมายะตุริบุบิมิรกะติลมิลฮะดีดินก็จะมีเสียงกล่าวกับเขาว่าเจ้าไม่รู้ แล้วก็ไม่อ่าน เจ้าไม่รู้เนี่ยทำไมไม่เรียนวันนี้เนี่ยความรู้อยู่ในอากาศ อยู่ในอากาศยังไงล่ะพี่น้องหลายๆคนก็มีโทรศัพท์ สามารถเปิด Wi-Fi เปิดอินเทอร์เน็ตได้ในทุกๆที่ เราสามารถเรียนรู้ได้แค่เพียงปลายนิ้วแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าหะดีษซอฮีฮ์มันคืออะไรหะดีษดออีฟมันคืออะไรหะดีษเมาดุมันคืออะไรเราไม่เคยเรียนรู้เลยว่าอิสลามอัลลอฮ์สั่งว่ายังไงอัลลอฮ์ห้ามอะไรเราก็เผลอไผลตามอารมณ์ของเรา หลังจากนั้นเขาก็จะถูกค้อนที่ทำจากเหล็กเนี่ยทุบลงไป ไบนาอูซุนัยฮิระหว่างสองหูก็คือกลางศีรษะ อาจจะกลางกระบาลนั่นเองพี่น้อง ก็คือฟายาซีฮุซอยฮะตันยัสมาอุฮะมันยาลีฮิอิลลัสกะไล จะมีเสียงกรีดร้องออกมา คนที่อยู่ข้างๆเนี่ยคนที่อยู่ข้างๆกุโบนั่นน่ะจะได้ยินหมดเลยเว้นแต่มนุษย์กับยิน พี่น้องครับ ค้อนเนี่ยวันนี้เราทำค้อนตกใส่หัวนิ้วโป้งเท้าเราเนี่ย เราปวดนิ้วเท้าเราไปหลายวัน เผลอเป็นเล็บขบเป็นอะไรไปเป็นหนอง แต่วันนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ใจอิสลามเรายังไม่แยแสต่อคำสั่งของอัลเลาะห์เรายังไม่ทำละหมาดไม่ซอดาเกาะห์ไม่จ่ายซะกาตไม่ถือศีลอด วันนั้นเราจะไปตอบกับอัลเลาะห์ได้ไงว่านบีคือใครใครคือพระเจ้าอะไรคือศาสนา วันนั้นเราจะถูกตีด้วยค้อนเหล็กค้อนเหล็กเนี่ยนบีให้ความหมายว่าเวลาตีลงไปเป็นภูเขาเนี่ยภูเขาเนี่ยไม่ใช่แตกนะธรรมดา แตกสลายกลายเป็นผุยผง แล้วหัวเราเนี่ยจะเหลืออะไรพี่น้อง พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ แล้วการอาดาบในกุโบร์เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่นี้ยังมีอีกมากมายอย่างเช่นการโชว์ให้เห็นถึงบ้านปลายของเขาที่จะเวลาเขาถูกฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ไหน พี่น้องครับ อย่างเช่นในหะดีษที่นบีได้บอกไว้ว่า เมื่อคนหนึ่งคนใดได้ตายไปในหมู่พวกท่านเนี่ยจะถูกนำมาเสนอบ้านปลายของเขาสถานที่ที่เขาจะต้องพำนับเนี่ย บิลกอดาติวะลาชีเช้าเย็น หากว่าเขาเป็นชาวสวรรค์ฟามินอะฮลินญันนะห์เขาก็จะเป็นชาวสวรรค์ก็จะเอาสวรรค์มาให้ดูเช้าเย็น เราก็จะนอนกึ่ม มีความสุขเพราะว่าเราจะได้เข้าสวรรค์ หากว่าเป็นชาวนรกล่ะ ฟามินอะฮลินนาร์เขาก็จะต้องเป็นชาวนรก เขาก็จะได้ดูสิ่งที่มันต้องโดนทรมานในวันภาคหน้าแล้วเขาก็ต้องโดนทรมานด้วยในตอนนั้นฟายุกอลูแล้วก็จะมีเสียงกล่าวกับเขาว่าฮาซามักอะดุกะฮัตตายับอะซะกัลลอฮุยอมัลกิยามะห์ นี่แหละคือที่พำนักของเจ้าจวบจนวันที่อัลลอฮ์ทรงให้เจ้าฟื้นคืนชีพในวันกิยามะฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้เนี่ยนบีก็บอกต่อไปอีกหะดีษหนึ่งว่า หากว่าก็คือ กุโบเนี่ยถือว่าเป็นที่พักแรกก่อนที่เราจะไปอาคิเราะห์ ดังนั้นวันนี้เราบอกว่ากิยามะฮ์อีกนาน แต่ว่ากุโบเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราจะลงเมื่อไหร่ ดังนั้นเราเตรียมเพื่ออัลกุบรุเอาก่อนดีกว่าไหมครับพี่น้องเราเตรียมตัวเพื่อความตายก่อนที่จะไปกิยามะฮ์ก่อนไหมครับพี่น้อง เพราะว่านบีบอกไว้ว่า อินนัลกอบรุอาวลุมันซิลินมินมานาซิลิลอาคิเราะห์แท้จริง กุโบรเนี่ย ถือเป็นบ้านหลังแรกก่อนที่จะไปอยู่ในอาคิเราะห์ฟะอินนะจามินฮูฟะมาบะดะฮูไอซารุมินฮู หากว่า รอดจากกุโบไปได้แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้ละ ไอ้การงานข้างหลังเนี่ยก็จะง่ายขึ้นเข้าไปใหญ่ วะอิลลัมยันจูมินฮูฟะมาบะดะฮูอะชัดดุมินฮู แต่ถ้าหากว่า ในกุโบนี่ไม่รอดจากการโดนลงโทษ หลังจากนี้เนี่ยมันจะสาหัสยิ่งกว่า นบีบอก วะกอลารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนรายงานก็บอกว่าท่านรอซูลก็ได้กล่าวต่อไปว่า มารอไอตุมันซิรอนกัตตุนอิลลัลกุบรุอัฟฎออุมินฮู ฉันไม่เคยเห็น อะไรที่มันน่ากลัวเว้นแต่การลงโทษในกุโบร์เลยเว้นแต่กุโบร์ที่มันจะน่ากลัวกว่านี่เพราะว่านบีก็กล่าวไปใน หะดีษของท่านอีกว่า ถ้าหากว่าฉันเนี่ยไม่กลัวว่าพวกเจ้าจะต้องไปฝังในกุโบร์เนี่ยฉันจะขอดุอาให้พวกเจ้าเนี่ยได้ยินเสียงการลงโทษในกุโบร์ แต่ว่าวันนี้พี่น้อง เราเดินผ่านกุโบร์ เราไม่เคยรำลึกนึกถึงความตายเลย เราขุดหลุมฝังศพให้กับพี่น้องเรา เราเป็นคนขุดเอง แต่เราไม่เคยรำลึกนึกถึงความตายเลยเราไม่เคยนึกเลยว่าเราจะต้องมานอนอยู่ในกุโบร์ เราไม่เคยเตรียมการงานที่ดีที่จะเป็นเพื่อนเราที่มันจะมาด้วยกับหน้าตาที่สวยสดงดงามมาเป็นเพื่อนเรา จบจนวันกิยามะฮ์เลยเรากลับเตรียม อาหารของจิตวิญญาณที่มันเร็วๆจนกระทั่งทำให้มันมาในสภาพที่มันน่าสะพรึงกลัวเป็นการงานที่เน่าเหม็นมาอยู่เป็นเพื่อนกับเราในวันที่เราได้เสียชีวิตไป วันนี้เนี่ย เราไม่เคยนึกถึงความโปรดปรานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราได้มันจนเคยตัวหรือเปล่า วันนี้เนี่ยข้อสอบเราไม่เคยเลือกตอบคำตอบที่มันจะยังประโยชน์กับเราเลยเพราะว่าเราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะต้องไปรับผลงานของเราไปฟังผลสอบของเราในวันที่เราถูกหย่อนลงไปในกุโบร์หรือเปล่า วันนี้เนี่ย เราให้ดุนยามันหลอกใช้เราแต่เราไม่เคยใช้ดุนยาเพื่ออาคิเราะห์เลยใช่ไหมครับพี่น้อง วันนี้ เราอร่อยกับการตรวจสอบตัวเอง เราอร่อยกับการตรวจสอบคนอื่น ลูกคนนั้นเป็นอย่างนั้นพ่อคนนั้นเป็นอย่างนี้ไอ้คนนั้นมันไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้แต่เราไม่เคยตรวจสอบตัวเราเองเลยเพราะว่าเราลืมไปเราเผลอไผลไปเราไม่รำลึกถึงความตายใช่ไหมครับพี่น้อง วันนี้เนี่ยที่เราไม่กระทำความดีเพราะว่าความตายมันยังอีกยาวไกล หรือเปล่า วันนั้นดังนั้นวันนี้เนี่ยขอให้เราได้รำลึกนึกถึงความตายให้มากๆให้เหมือนกับที่ท่านนบีบอกไว้ในหะดีษของท่านว่าอะไร เตือนบรรดาซอฮาบะห์ว่า อักซิรูซิกรอฮาดิมุลลัซซาตพวกเจ้าจงทำให้มากจงรำลึกนึกถึงตัวทำลายความอร่อยให้มากๆกอลูยารอซูลุลลอฮ์บรรดาซอฮาบะห์กล่าวต่อว่ายารอซูลุลลอฮ์ วะมาฮาดิมุลลัซซาตอะไรล่ะตัวทำลายความอร่อยนบีบอกว่ากอละอัลเมาตุคือความตายนั่นเอง วันนี้เราจะไม่เป็นคนดีเพราะว่าเราไม่เคยรำลึกนึกถึงความตายวันนี้เราจงมาตรวจสอบตัวเองก่อนที่เราจะตรวจสอบคนอื่นวันนี้เราจะต้องปกป้องลูกหลานของเราภรรยาของเราพ่อแม่ของเราพี่น้องของเราให้รอดพ้นจากการลงโทษในหลุมฝังศพวันนี้เราจงมาเตรียมอาหารไม่ใช่อาหารสำหรับดุนยาที่เราจะกินแต่เราจงเตรียมอาหารของจิตวิญญาณเพื่อให้วิญญาณของเรานั้นออกจากร่างไปในสภาพที่มีกลิ่นหอมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันฮัมดันวะชุกรุลิลลาฮิชุกรอนชุกรอนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรอกาลัลลอฮุตะอาลาฟิลกุรอานิลกะรีมยาอัยยูฮัลลซีนอามานุตตักุลลอฮะวันตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิกัดวัตตักุลลอฮ์อินนัลลอฮะคบีรุมบิมาตะอ์มะลูน وقال صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرة وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين ودمر أعداء الدين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
لك رب يحبك لن ينسى. أما زلنا أما زلنا نخشى، أما زلنا نخشى، أما زلنا نرى نعم الله علينا. أما زلنا أما زلنا نخشى.